คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ 49/365 เสียงจากสวรรค์เสียงนำทาง คือเสียงจากภายในที่ทุกคนมี มันจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีจิตอันบริสุทธิ์ จิตที่นิ่งสงบ มนุษย์ทุกคนมีสิ่งนี้ แต่ถูกขยะกลบเกลื่อนไว้ มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมคำนำทาง ในแต่ละวันของเราถูกดำเนินไปด้วยคำนำทาง เสียงของคำตอบจากภายในจึงมีอยู่ในทุกคน ทุกคนมีคำตอบทุกอย่างที่ถูกต้องแล้วสมบูรณ์แล้วในชีวิตอยู่ภายใน มันจะเกิดขึ้นในบางห้วง บางแวบของความคิดสำหรับหนึ่งเรื่องที่มันเป็นปัญหาเสมอ แต่ถ้าเรามีสภาวะจิตดับหรือหูดับ ใจดับ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงนำทางนั้น บ่อยครั้งที่อีโก้มันก็หลอกเราให้แกล้งหูดับ โลกใบนี้ส่งทางมาให้เราสองทางเสมอ นั่นคือทางบวกกับทางลบ หรือทางอีโก้กับทางจิตบริสุทธิ์ จะเลือกทางใดนั้น ให้เราเลือกด้วยการใช้หลักของความรัก ความเมตตา และความสุข เมื่อเราต้องตัดสินใจชีวิตของเรา เรื่องอะไรก็ตาม ให้เราหาคำตอบให้ตนเอง ด้วยการตัดอีโก้ทิ้ง ตัดความเกลียด ความโกรธ ความขุ่นเคืองทิ้ง แล้วเราก็จะเหลือแค่ทางแห่งความสุข เหลือแค่ทางเดียวให้เราเดิน ดังนั้น เอาความสุขนำ เอาความรักความเมตตาเป็นที่ตั้ง